สวัสดีค่ะ กิกกี้นะคะ เดี๋ยววันนี้พามาดูราคาทองคำนะคะ วันนี้วันที่ 25 November นะคะ เริ่มต้นที่ Time Frame Daily เหมือนเดิม ราคาอยู่โซนเดิมเมื่อวานเป๊ะเลยนะคะ ตอนที่เราวิเคราะห์นะคะ เพราะว่าเมื่อวานข่าวก็กระชากลงไปได้นิดเดียวนะคะแล้วก็ดันกลับขึ้นมาแล้วในช่วงของประชุมFOMC meeting เนาะเหมือนไม่ได้สร้างความน่าตกใจให้กับตลาดมากนะคะ ราคาก็เลยไม่ได้ไปไหนเนาะแต่ภาพรวมของที่ Daily คือแท่งราคายังอยู่ใต้ LMA 200 อยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเทรนเขาหยั่งลงมาเป็นขาลงอยู่นะคะ แต่ว่าจะขึ้นไปเด้งเชือก LMA 200 ถึงหรือเปล่า หรือว่าจะลงต่อนั้นเดี๋ยวไปเช็คกันเนาะ เพราะว่าตอนนี้อย่างที่บอกว่ามันอยู่กลาง channel ของ time frame นี้พอดีนะคะ ระหว่าง 1833 กับ 1758 นั่นเอง อ้าว มาดูกัน อ๋อ มาดูแรงซื้อแรงขายก่อน ปัจจุบันนะครับที่ time frame daily เองเนี่ยนะ ไอตัวแรงขายที่มาเยอะๆ เมื่อวัน 2 วันก่อนเนี่ย ตอนนี้พักตัวค่อนข้างแรงอยู่เหมือนกันนะคะ แล้วก็แรงซื้อนั้นก็ยังไม่มีนะ เพราะฉะนั้นภาพรวมคือถ้าแรงขายตกเยอะๆ ก็ราคามีโอกาส rebound ตัวขึ้นสูงกว่านี้ได้ประมาณนี้นะจ๊ะ แต่ว่าอาจจะไปไม่ไกลมาก เพราะว่าถ้าแรงซื้อไม่ฟื้นมันก็อาจจะไม่ขึ้นสูงนั่นเองนะคะมาดู 4 ชั่วโมงดีกว่า ที่ 4 ชั่วโมงนะคะ เมื่อวานก็มองว่าอยากจะสร้าง resistance ด้านบนนะคะของ 4 ชั่วโมงนะคะ เมื่อวานเราก็เล็งแถว 1802 ถึง 1812 ขึ้นไม่ถึงนะจ๊ะทุกคน เซตตัวอยู่ตรงนี้นะคะ ที่ 1796.31 นะคะ กลายเป็นกรอบด้านบนของ time frame 4 ชั่วโมงเมื่อวานนะคะ และก็กรอบล่างของ time frame 4 ชั่วโมงเนี่ยอยู่ตรงนี้ 1778 นะคะ เพราะฉะนั้น gap ตรงนี้เมื่อวานก็วิ่งเรียกว่า sideway ไหม sideway ก็ได้กรอบกว้างนะคะ อยู่บริเวณนี้นะคะ 1,700 จุดนั่นเองนะคะ แล้วปัจจุบันเองนะคะที่ time frame 4 ชั่วโมงเห็นสัญญาณ red มาแล้วแสดงว่า resistance เนี้ยเริ่มสำคัญแล้วนะว่าเป็นอาจจะเป็นจุดวัดใจสำคัญนะคะว่าราคาจะ rebound ตัวสูงกว่านี้หรือเปล่า หรือว่าเฮ้ยไปไม่ไหวแล้วขอตบกลับลงมาข้างล่างนะคะ เพราะว่าตอนนี้ที่ 4 ชั่วโมงเองอ่ะเป็นเทรนขาลงแล้ว มาดูแรงซื้อแรงขายนะคะ ตอนนี้นะคะแรงซื้อนะคะก่อตัวมาน้อยๆนะ คือมีนะ direction มาแต่ว่ามันน้อยนะคะ ส่วนแรงขายนะคะ ตอนนี้คือแบบว่าหมดนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นก็มาลุ้นต่อในแท่งถัดไปนะว่าแรงซื้อจะมาต่อหรือเปล่า เพราะ direction มาแล้ว ถ้าแรงซื้อมาต่อนะคะ ราคามีโอกาสปีน resistance 1796.31 ได้ค่อนข้างสูงนั่นเองนะคะ ถ้าในกรณีนั้นเกิดขึ้นเดี๋ยวเรามาเช็คระยะ resistance นะคะ ถัดไปนะคะถ้าในกรณีที่ปีนกรอบ 4 ชั่วโมงได้ เลเวลถัดไปของ resistance คือ 1802.26 นะคะ ถัดขึ้นไปอีกคือเอ้ยเหมือนเดิมเลยเมื่อวาน 1812.56 นะคะ แล้วก็สุดระยะสวิงก็สุดแค่นี้เองนะครับ 1814.09 นะ เพราะว่าวันนี้ฝั่งขาลงก็ยังคงได้เปรียบอยู่ที่ time frame 4 ชั่วโมงเองก็ยังคงเป็น เทรนขาลงอยู่นั่นเองนะคะ โอเค เห็นภาพรวมแล้วนะ แล้วเคสที่ 2 คือ ถ้าแรงซื้อที่ก่อตัวมาเนี่ย ตั้งเขามาเนี่ย มันไม่มาต่อล่ะ จะเกิดอะไรขึ้นนะคะ ก็อาจจะเป็นได้คือ sideway นะคะ แล้วก็กรอบ sideway ของเขานะคะ ก็อาจจะเป็นแถวที่ ชิดชิดกรอบ ด้านบนของ time frame 4 ชั่วโมงนั่นเองนะคะ ตอนนี้นะคะราคาถูกบีบค่อนข้างแรงนะคะ ที่ time frame H1 คือ มัน sideway อยู่บริเวณนี้ คือราคาก็พยายามที่จะปีนรั้วนะคะ แต่ว่า แรงซื้อก็ยังไม่ได้มาสนับสนุนนะ ตอนนี้แรงขายก็หมดแล้วนะคะ เพราะฉะนั้น ก็คงต้องลุ้นที่ time frame 4 ชั่วโมงนั่นแหละเนาะ เพราะว่า ตัวของกรอบ 4 ชั่วโมงเองเริ่มถูกบีบแคบเข้ามานะคะ เพราะว่า support ที่อยู่ใกล้ๆตัวนี้คือตรงนี้นะคะ 1791.38 เพราะฉะนั้นระยะวัดใจสำคัญของคุณวันนี้นะคะมี 2 จุดคือ 1791.38 กับ 1796.31 ปีนตรงนี้ได้ก็ไปต่อ หรือว่าลงมา test 1791 แล้วไม่ผ่านก็มีโอกาสที่จะปีนขึ้นไปนั่นเองนะ แต่ถ้าหลุด 1791 เนี่ย ก็มีโอกาสลงมาวิ่ง sideway ในกรอบของ 4 ชั่วโมงนั่นเองนะคะ ประมาณนั้น ดู 30 หน่อย
ใช่ปลาดุกอันนี้เดี๋ยวผู้เอ็ดกิน
30 นะคะ ตอนนี้ปีนขึ้นรั้วแล้วนะครับ ก็ลุ้นที่ time frame 4 ชั่วโมงเหมือนที่บอกนั่นแหละ 15 เหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นจุดวัดใจสำคัญของคุณจำด้วยด้านล่าง 1791 ด้านบนคือ 1796 นั่นเองนะครับ รอดูต่อที่ time frame 4 ชั่วโมงว่าแรงซื้อที่ตั้งเขามาเนี่ยมาต่อหรือเปล่านั่นเอง แล้วก็เช็คทีละระยะเหมือนที่บอกไปเมื่อกี้ โอเค ทีนี้มาเช็คระยะ support ข้างล่างถ้าหลุดจากกรอบ 4 ชั่วโมงแล้วราคาไปไหนได้นะคะ หลุดจากสมมุติว่าไม่ไปแล้ว แล้วก็แรงขายมาต่อตอนนี้ฉันเป็นเทรนขาลงนะเธออะไรเยะ <laughs> หลุดจากกรอบ 4 ชั่วโมงนะคะ ระยะถัดมาของ support อยู่ที่ 1770.28 นะครับ ยังไม่หนีไปไหนไกล แล้วก็สุดระยะสวิงข้างล่างนะคะ อยู่ที่ 1760.55 นะคะ โอเค กรอบล่างของ weekly ที่ 1758.66 นั่นเองนะครับ ก็วันนี้สรุปภาพรวมก็คือ มีลุ้นว่าจะ rebound ตัวสูงขึ้น แล้วก็ลุ้นว่าจะปีนกรอบ 4 ชั่วโมงได้หรือเปล่า แล้วก็ อีกอันนึงคือถ้าไม่มาสักแรงเลยก็ sideway เล่นนั่นเองนะจ๊ะ โอเคเนาะ ประมาณนั้นนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ